แสงสว่างของพระอาทิตย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ช่างตัดเสื้อคนหนึ่ง เดินทางไปยังต่างแดนเพื่อหางานทำ แต่ไม่ว่าเขาจะเดินไปยังที่แห่งใด เขาก็ไม่สามารถหางานทำได้ กระทั่งเงินเก็บของเขาหมดลง ขณะที่เขากำลังคิดหาวิธีหาเงินอยู่นั้น ก็ได้มีชายชาวยิวคนหนึ่ง แต่งตัวดูมีฐานะเดินผ่านมา เขาจึงคิดจะปล้นเงินจากชายชาวยิวคนนั้น ช่างตัดเสื้อตรงเข้าไปทำร้ายชายที่เดินผ่านมาในทันที จนชาวยิวบอบช้ำไปทั้งตัว มีเงินเท่าไหร่จงส่งมันมาให้ข้าทั้งหมด ช่างตัดเสื้อลากร่างชายชาวยิวเข้าไปในที่ลับตา แล้วขู่กรรโชกด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด ข้าพกเงินติดตัวมาไม่มาก มีเพียงทองแค่แปดเหรียญเท่านั้น กล่าวจบชาวยิวก็หยิบเหรียญทองแปดเหรียญส่งให้ แต่ช่างตัดเสื้อคิดว่าชายชาวยิวโกหก จึงเริ่มทำร้ายชายชาวยิวด้วยความโมโห จนสิ้นสติก็หยุดมือ เพราะเกรงว่าหากชายคนนั้นตายไป เขาจะต้องกลายเป็นฆาตกร ทว่าสายไปแล้ว เพราะชายชาวยิวคนนั้นใกล้สิ้นใจเต็มที่ แต่ก่อนจะตาย ชายชาวยิวเอ่ยขึ้นว่า พระอาทิตย์จะนำมาซึ่งแสงสว่าง กล่าวจบก็สิ้นใจ ช่างตัดเสื้อจึงตรงเข้าไปค้นร่างของชาวยิว แต่ก็ไม่พบทรัพย์สินอะไรเพิ่มเติมอีก เขากลัวความผิดจึงรีบหนีออกจากเมืองแห่งนั้นโดยทันที เขาเดินทางมาจนถึงเมืองหนึ่ง และได้ทำงานเป็นช่างตัดเสื้อประจำร้าน เจ้าของร้านมีลูกสาวที่สวยงามมากอยู่หนึ่งคน และช่างตัดเสื้อเองก็หลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็น เขาทำงานอย่างขยันขันแข็งจนได้รับความไว้ใจจากเจ้าของร้าน เจ้าของร้านจึงยกลูกสาวให้เป็นภรรยา หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าของร้านและภรรยาก็เสียชีวิตเพราะอาการป่วย ช่างตัดเสื้อจึงได้เป็นเจ้าของร้าน วันหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งกินข้าวเช้าอยู่กับภรรยา เขามองไปที่หน้าต่างและเห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นจากขอบฟ้า เขานึกถึงคำพูดของชายชาวยิวที่เขาเคยพลั้งมือสังหารขึ้นมาได้ จึงเอ่ยถามภรรยาว่า เจ้ารู้หรือไม่คำพูดที่ว่า พระอาทิตย์จะนำมาซึ่งแสงสว่างนั้นหมายความว่าอะไร ภรรยาไม่เข้าใจความหมาย แล้วถามว่าไปได้ยินประโยคนี้มาจากที่ไหน ช่างตัดเสื้อบอกกับภรรยาว่าเป็นความลับ ภรรยาจึงเอ่ยขึ้นว่า ในเมื่อเราเป็นสามีภรรยากันแล้ว เราทั้งสองก็น่าจะไม่มีความลับต่อกัน ช่างตัดเสื้อจึงเล่าเรื่องที่เขาเคยพลั้งมือฆ่าชายชาวยิวเพื่อปล้นเงินเป็นค่าเดินทาง กล่าวจบก็กำชับกับภรรยาว่า ห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกกับใครเป็นอันขาด ภรรยาของเขามีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่บ้านหลังถัดไป เธอจึงเล่าความลับของช่างตัดเสื้อให้ฟังแล้วกำชับว่าห้ามบอกใคร เพื่อนของเธอก็นำไปบอกสามีของนางอีกทอดหนึ่ง และเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผ่านไปสามวัน ก็มีทหารจากเมืองข้างๆ มาเคาะประตูร้านตัดเสื้อ และจับช่างตัดเสื้อไปขังคุกเพื่อรอการประหาร ขณะที่เขากำลังรอวาระสุดท้ายอยู่ในห้องขังนั้น เขาก็เข้าใจถึงประโยคที่ชายชาวยิวกล่าวไว้ก่อนตายที่ว่า พระอาทิตย์จะนำมาซึ่งแสงสว่าง ซึ่งก็คือความลับไม่มีในโลกนั่นเอง เช่นเดียวกับที่เห็นพระอาทิตย์เมื่อใดก็เห็นแสงสว่างเมื่อนั้น